เคยไหม เจอเรื่องไม่ถูกใจ แล้วหัวเสีย โกรธ โมโห จริงๆ แล้วทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองนะ ลองคิดดูสิ มีคนขับรถปาดหน้า เราอาจจะโกรธ แต่ถ้ามองว่าเขาอาจจะรีบจริงๆ ก็ได้ หรือเขาอาจจะไม่ทันเห็นเรา ความโกรธมันจะลดลงไปเอง เพื่อนร่วมงานพูดจาไม่เข้าหู เราอาจจะหงุดหงิด แต่ถ้ามองว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ หรือเขาอาจจะเครียดอยู่ เราก็จะเข้าใจเขามากขึ้น อาจารย์เคยสอนว่า ใจที่เป็นกลาง คือใจที่ไม่ตัดสิน ใจที่ไม่ด่วนสรุป ใจที่มองทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่เติมแต่งด้วยอารมณ์ แล้วทำยังไงถึงจะมีใจที่เป็นกลางได้ มีคนถาม ฝึกสิ ฝึกมองทุกอย่างด้วยความเข้าใจ ฝึกปล่อยวาง ฝึกให้อภัย อาจารย์ตอบ ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกอย่างมันมีหลายมุมมอง ไม่มีอะไรดีหรือไม่ดีเสมอไป พอเราเริ่มมองทุกอย่างด้วยใจที่เป็นกลางได้ ชีวิตเราก็จะสงบสุขมากขึ้นเยอะเลย ลองดูนะ